สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้กันครับ ไปเริ่มต้นที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ มีตกหล่นอยู่หนึ่งคู่ครับ เวโรนาครับ เปิดบ้านเสมอกับโบโลญญาไป สอง ประตูต่อ สอง มาที่ศึกเซกุนดาสเปนกันครับ สอง คู่เมื่อคืนนี้ครับ เรอัลโอเบโดครับ เปิดบ้านชนะมาลาก้าไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และคิโรนาครับ เปิดบ้านชนะกับสปอร์ติ้งคีคอนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูที่ตารางคะแนนกันครับ อันดับ หนึ่ง อย่างเอสปันยอนครับมี เจ็ดสิบแปด คะแนน และอันดับ สอง อย่างมายอร์กาครับที่มี เจ็ดสิบห้าคะแนน สอง ทีมนี้น่าจะการันตีการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลาลิก้าสเปนแน่นอนแล้วครับ ข้ามมาที่อันดับ สาม ครับโควต้าสุดท้ายของการเลื่อนชั้นครับ ทีมอย่างอัลเมเรียครับที่มี หกสิบเจ็ด แต้ม ตามมาด้วยอันดับ สี่ ครับเลกาเนส หกสิบหก แต้ม และอันดับ ห้า ครับคิโรนาครับที่เสมอกับสปอร์ติ้งคีคอนเมื่อคืนอันดับ หก มี หกสิบสี่ แต้มและ หกสิบเอ็ด แต้มตามลำดับ ถือว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นครับทั้ง สอง ทีมครับคิโรนาสปอร์ติ้งคีคอนและอีกทีมครับที่ยังมีลุ้นปลายๆครับอย่างลาโยบาเยกาโนมาที่โซนท้ายตารางกันบ้างครับอาบาเซเต้ครับทีมอันดับที่ ยี่สิบสอง ครับมี สามสิบเจ็ด คะแนน ทีมอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับลูโก้ครับที่มี สี่สิบ คะแนนเท่ากับอันดับที่ ยี่สิบ ครับซาบาเดลที่มี สี่สิบ คะแนน โซนปลอดภัยครับอันดับที่ สิบเก้า ครับโลโกเยสครับที่มี สี่สิบเอ็ด คะแนนคาสเตยอนครับอันดับที่ สิบแปด ครับที่มี สี่สิบเอ็ด คะแนน และอาคอคอนครับทีมอันดับ สิบเจ็ด ครับที่มี สี่สิบสอง คะแนน การลุ้นตกชั้นนี่ถือว่าสนุกมากเลยครับเพราะมีสิทธิ์ตกชั้นกันได้ถึงอันดับที่ สิบห้า เลยครับเพราะเหลือการแข่งขันอีก สาม นัดเท่านั้น ทีมใหญ่อย่างซาราโกซ่าก็ไม่แน่นอนครับมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็น สาม ทีมที่ตกชั้นลงไป มาที่ศึกกาโชเซรีบีครับเมื่อคืนมี สอง คู่ครับซิตาเดล่าครับเปิดบ้านชนะมอนซ่าไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็ เอ ซี เวนิสครับชนะเลเช่ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ซึ่งลีกกาโชเซรีบีฤดูกาลนี้เตะครบเรียบร้อยแล้วครับ สามสิบแปด นัดครับแชมป์เป็นเอมโปลีครับมี เจ็ดสิบสาม คะแนนรองแชมป์อย่างซาแลนิตาน่าครับที่มี หกสิบเก้า คะแนนเอมโปลีกับซาแลนิตาน่านี่เลื่อนชั้นเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูโซนเพย์ออฟเลื่อนชั้นกันบ้างครับอันดับที่ สาม ครับมอนซ่าครับ หกสิบสี่ คะแนนเลเช่ครับ หกสิบสอง คะแนนเอซีเวนิสครับ ห้าสิบเก้า คะแนนซิตาเดล่าครับ ห้าสิบเจ็ด คะแนนคีเอโวครับ ห้าสิบหก คะแนนและเบรชาครับ ห้าสิบหก คะแนนเท่ากันมายังโซนตกชั้นกันบ้างครับทีมอันดับที่ ยี่สิบ ครับอย่างวิสุทเอสเตล่าครับที่ตกชั้นเรียบร้อยแล้วครับ ยี่สิบสาม คะแนนอันดับที่ สิบเก้า ครับเปสคาร่าครับที่มี สามสิบสอง คะแนนและอันดับที่ สิบแปด ครับเลเจียนาครับที่มี สามสิบสี่ คะแนนข้ามมาที่ศึกสวีเดนออสเวนคานครับเมื่อคืนลงเตะกัน หก คู่ครับวาลเบิร์กครับชนะนอสโคปิ้งไป สอง ประตูต่อหนึ่งมาโมครับเปิดบ้านชนะคลาวมาไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เอฟบอกครับแพ้ให้กับฮามสตัดไป สอง ประตูต่อ สาม ออสเตอร์ซุนครับแพ้ให้กับ เอ ไอ เค โซนาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โกเทนเบิร์กครับเสมอกับซิริวุฒไป สอง ประตูต่อ สอง และมอลบี้ครับเสมอกับอาร์เคนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งลีกสวีเดนครับเพิ่งเปิดฤดูกาลมาได้ไม่นานครับเพิ่งแข่งกันไปแค่ เจ็ด นัดกันเท่านั้น อันดับที่ หนึ่ง ครับเป็นเยอร์การ์เด้นครับที่มี สิบหก คะแนน อันดับที่ สอง ครับทีมใหญ่อย่างมาโมครับที่มี สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สาม ครับ เอ ไอ เค โซนาครับที่มี สิบสาม คะแนน และอันดับ สี่ ครับนอร์ทโคปิ้งครับที่มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางครับ อันดับที่ สิบหก ครับอาร์เคนครับที่มี สาม คะแนนยังไม่ชนะใครเลยนะครับฤดูกาลนี้แข่งมา เจ็ด นัด อันดับที่ สิบห้า ครับออสเตอร์ซุนครับที่มี ห้า คะแนน และอันดับที่ สิบสี่ ครับอย่างโอเลโบครับที่มี เจ็ด คะแนน และมาปิดท้ายในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับรอบเพลย์ออฟครับสองคู่เมื่อคืนนี้ครับบอร์นมัธครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และบาร์นสลีย์ครับเปิดบ้านแพ้กับสวอนซีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งศึกแชมเปี้ยนชิพครับแข่งกันสองเลกครับไปลุ้นกันเลกหน้าครับว่าใครจะเป็นทีมสุดท้ายครับที่ได้ขึ้นไปสู่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับขอบคุณที่ติดตามชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับ